สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะคะ เดินต่อมาแบ่งปันกัน จริงๆแล้วนะคะว่าตอนนี้ ผู้คำนวณคิดว่ายังจะไม่ลงนะคะ คิดว่าจะคิดนั่งคิดสูตรก่อน แต่พอดีมีคอมเมนต์เข้ามานะคะ บอกว่าวิ่งล่างตัวเดียวตัวนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย ผู้คำนวณเลยเป็นห่วง <laughs> เลยต้องรีบมาอัดตัวนี้ให้ เทปนี้ ให้ชมก่อนนะคะ เพราะว่าท่านบอกมานะตัวเลขผิดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาบวกเลขกันดีกว่านะคะ มาช่วยกันดู นะคะ คุณอะไรนะผู้คำนวณก็ไม่ได้จดชื่อไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาบวกเลขกันเลยนะคะ อันนี้เป็นวิ่งล่างตัวเดียวนะคะ เดินต่อที่เมื่องวดที่แล้วเขาเข้านะคะ เราเริ่มบวกกันเลย8บวก8เท่ากับ16 16บวก1เท่ากับ17 17บวก6เท่ากับ23 23บวก2เท่ากับ25 25บวกอีก1เท่ากับ26เราก็ใส่6นะคะ อันนี้ต้องขอทำตั้งแต่ งวดแรกนะคะ เพราะว่าเผื่อท่านสมาชิกท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ จะได้เข้าใจ เราได้วิ่ง6ล่างตัวเดียวนะคะ เลขที่ออกก็คือ6 4เพราะฉะนั้น6ล่างของเรามานะคะ ต่อนะคะ5บวก5เท่ากับ10 10บวก6เท่ากับ16 16บวกอีก6เท่ากับ22 22บวก5เท่ากับ27 27บวกอีก1เท่ากับ28แล้วก็ใส่8ตัวเดียวนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างนะคะก็คือ8เลขที่ออกก็คือ8 3เพราะฉะนั้น <coughs> 8ล่างของเรามานะคะ ต่อนะคะ3บวก3เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ13 13บวกอีก5เท่ากับ18 18บวก4เท่ากับ22 22บวกอีก1เท่ากับ23แล้วก็ใส่3นะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือ3เลขที่ออกก็คือ5 3เพราะฉะนั้น3ล่างตัวเดียวของเรา มานะคะ ต่อนะคะ8บวก8เท่ากับ16 16บวก3เท่ากับ19 19บวก8เท่ากับ27 27บวก4เท่ากับ31 31บวกอีก1เท่ากับ32แล้วก็ใส่2นะคะ <coughs> เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือ2เลขที่ออกก็คือ9 2เพราะฉะนั้น2ล่างของเรามานะคะ ต่อนะคะ5บวก5เท่ากับ10 10บวก9เท่ากับ19 19บวกอีก9เท่ากับ28 28บวกอีก9เท่ากับ37 37บวกอีก1เท่ากับ38แล้วก็ใส่8นะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือ8เลขที่ออกก็คือ8 8กล้องมันเอียงไหมคะ ที่จับกล้องมันเลื่อนไปเลื่อนมาทานโทษด้วยนะคะจะเวียนหัวกันแย่เลย ค่ะเลขที่ออกก็คือ8 8เพราะฉะนั้น8ล่างของเรา มานะคะ <coughs> ต่อนะคะ9บวก9เท่ากับ18 18บวก5เท่ากับ23 23บวก1เท่ากับ24 24บวกอีก3เท่ากับ27 27บวกอีก1เท่ากับ28แล้วก็ใส่8นะคะ เลขที่ออกก็คือ9 8เพราะฉะนั้น8ล่างของเรา มานะคะ สูตรนี้นะคะที่เรา คำนวณให้ไว้นะคะเมื่องวดที่ผ่านมานะคะวิ่ง8ตัวเดียวเขามา เพราะฉะนั้น เมื่อเขามานะคะเราก็จะ คำนวณต่อนะคะงวดนี้ที่เราจะคำนวณนี้จะเป็นของงวดวันที่16กันยายนนะคะพ.ศ. 63นะคะ เรามาเริ่มบวกกันเลย9บวก9เท่ากับ18 18บวก9เท่ากับ27 27บวกอีก9เท่ากับ36 36บวก2เท่ากับ38 38บวกอีก1เท่ากับ39เพราะฉะนั้นวิ่งล่างตัวเดียวนะคะของเรานะคะก็คือ9เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวประจำงวดวันที่16กันยายนพ.ศ. 63นะคะก็คือ9เขาจะมาให้เลยหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ2ตัวล่างของเรา ขอให้ทุกท่านนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สำหรับท่านสมาชิกนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าวิ่งล่างตัวเดียวที่ทำไว้ก็คือ9ทันโทษก็คือ4นะคะวันที่16กันยาอันนี้ไม่ถูกนะคะแต่ว่าผู้คำนวณก็เลยเห็นแล้วโอ้สงสัย ต้องดูเวลาผู้คำนวณ เขียนหัวข้อนะคะปกติแล้วต้องดูเป็นงวดงวด นะคะอย่างวิ่งล่างเนี่ยผู้คำนวณก็จะเขียนว่าวิ่งล่างนะคะประจำงวดวันที่เท่าไหร่ดูตรงนั้นนะคะถ้าเขาเข้าก็คือเข้าก็จะบอกว่า สูตรนี้เข้าเราจะเอามาคำนวณต่อให้อะไรประมาณนี้นะคะไม่รู้ว่าไปดูสูตรวิ่งล่างตอนไหน <laughs> ของงวดไหนก็ไม่รู้นะคะเลยตัวเลขไม่ตรงกันคราวนี้เรามาดู ตำแหน่งที่เรานำมาใช้นะคะเราก็ใช้เหมือนเดิม เหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ อยู่ไหนเอ่ย <coughs> นี่นะคะงวดที่ผ่านมา ที่เราให้ไว้นะคะเขาเข้าคณิตสูตรนะคะ ผู้คำนวณจดไว้ท่านจดได้เลยนะคะ มองเห็นไหมเนี่ย อันนี้นี่อึ๊บ นะคะ อ่านให้ฟังก่อนนะคะเราใช้แสนบวกแสนบวกพันบวก10บนบวกท้ายครั้งที่สอง เลขท้ายครั้งที่2นะคะแล้วก็บวก1คงที่เลขท้ายครั้งที่2คือหน่วยนะคะหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกด้วย1คงที่ อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดที่ผ่านมาแต่ครั้นี้ผู้คำนวณอ่ะเครื่องปริ้นไม่ค่อยดีนะคะก็เลยต้องไปให้คนอื่นปริ้นให้แล้วก็เกรงใจเขาคงจะไม่ได้ทุก เขาเรียกอะไรไม่ได้โชว์ ต้องขีดให้ตลอดอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่า เรา คือถ้าขีดตลอดอ่ะแผ่นนั้นก็คือเสียไปนะคะเพราะฉะนั้นผู้คำนวณจะใช้ปากกาขีดใช้ดินสอขีดคุณอาจจะไม่ค่อยแจ่มนะคะนี่นะคะ ของสูตรของงวดที่แล้วเหมือนกัน นะคะนี่ของงวดที่แล้วนะคะ จะงงไหมจะงงไหมไม่งงนะคะเราใช้แสนบวกแสนนี่นะคะแสนบวกแสนก็คือ9บวก9นะคะเหมือนกันแล้วก็บวกด้วยหลักพันนี่ก็คือบวกด้วยหลักพันก็คือ9อีกเหมือนกันแล้วบวกด้วย10บน10บนก็คือ9นะคะนี่10บนคือ1นะคะนี่นะคะของเขา ให้เห็นชัดๆนะคะเพราะว่าอันใหม่อ่ะผู้คำนวณใช้ดินสอขีดนะคะขีดแล้วเมื่ออธิบายสูตรแล้วผู้คำนวณก็จะลบไปแล้วเดี๋ยวพอ งวด สูตรใหม่มาผู้คำนวณก็จะใช้ดินสอขีดอีกนะคะท่านอาจจะงงนะคะอันนี้เราต้องทางที่ดีนะคะเนี่ยแคปหน้าจอไว้ตรงปากกาสีแดงเลยนะคะแสนบวกแสนนะคะบวกพัน แล้วก็บวก10บน บวกด้วยหน่วยท้ายครั้งที่2แล้วบวกด้วย1คงที่นะคะนี่ฮะสูตรเก่านะคะเหมือนกันนะคะทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสูตรเก่าผู้คำนวณใช้ปากกาแดงใช้เมจิสีแดงเขียนนะคะท่านก็จะมองได้ชัดแต่ว่า พอมาอันใหม่เนี้ย คือเครื่องปริ้นมันปริ้นไม่ได้นะคะก็เลยต้องไปอาศัยคนอื่นเขาปริ้นแต่ถ้าจะใช้ทุกอันมันก็จะเยอะก็เกรงใจเขานะคะ อันนี้เป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ แสนบวกแสนบวกพันบวก10บนนะคะและบวกด้วยหน่วยท้ายครั้งที่2แล้วบวกด้วย1คงที่เท่ากับ x ชัดไหมคะตัวสีแดงจะชัดกว่านะคะตามที่ผู้คำนวณดูในกล้องนะคะโอเคไหมคะ โอเคนะคะค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำเทปวิดีโอนี้นะคะเป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลนะคะแล้วเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะ ที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ